กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับในเก่งคนเดิมนะฮะ วันนี้ก็กลับมากับเกม Blade and Soul ตีบวกอีกรอบอีกรอบ นะฮะ จาก เก้า ไป สิบ มันเก็บธงเฮได้ก็จริงอ่ะ ใกล้ครบแล้ว แต่แบบผมอยากให้เหลือธงเฮไว้หวดด้วย ไว้บวกให้ทัน สิบสอง เนาะ อยากได้ของตามกิจกรรมอ่ะนะฮะ ก็ต้องเสี่ยงดวงกันนิดนึง โอเค ผมจะ หวดเลยแล้วกัน เห็นเขาว่าถ้าตีหุ่นฟาง แล้วมาตีบวกนะ ตีให้หุ่นฟางเลือดลดเลย แล้วใส่คอมโบให้เต็มที่ แล้วค่อยมาตีบวก มันจะติดนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะฮะ ว่าจะตีติดหรือไม่ติด เริ่มแรกเลย หวด ไอ้บ้าเอ้ย มีคนแย่งว่ะ เอาตัวนี้แล้วกันนะ <laughs> ใส่เข้าไป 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 ตายซะเถอะ มันถึกอย่างวะ ไม่ยอมตายอ่ะ อื้อหือยอมเลยยอม ตูม เอาละครับ ตีบวกเลย นะฮะ เอาเลย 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 ติด กูไปเอาความคิดนี้มาจากไหนวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย อยากร้องไห้เป็นภาษาฮังการีน แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอาละครับ เรามาต่อกันที่บวกสิบกันเลยนะฮะ ครั้งนี้ติดแน่นอนนะครับ ใช้ธงเฮ นั่นเองใช้ธงแฮนั่นเองนะครับ โอเค ตีบวกไปเลย วันนี้บวกสิบแล้วนะฮะ ผมดีใจมากๆ โอเค อย่างน้อยก็ได้ของอ่ะ ได้ของไปบวกสิบเอ็ดต่อ <laughs> โอเค ผมจะตีบวกสิบเอ็ดต่อเลยนะฮะ ถ้าของยังพออยู่นะ เดี๋ยวดูกัน โอเค บวกสิบแล้ว ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก โอเค ของไม่พอนะฮะ ขาด เหรียญต้องเฮอีกห้าชิ้น ก็รอกิจกรรมเอา จากตรงนี้ซื้อเอา โอ้โห เย็ดเข้ใช้อันนี้เลยเหรอ โอ้ใช้กำลังกำไรเวทอันนี้นะฮะ นาริวโก สามร้อย จี น้ำตาจะไหล โอเค แต่มีแหละ มีนาริวโกอยู่ นะแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย